สวัสดีครับ พบกับหนุ่มเมืองน้ำดำเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะครับหนุ่มเมืองน้ำดำยังอยู่ที่ สวนป่านะครับที่กาฬสินธุ์นะครับ ครับสวัสดีครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับหนุ่มเมืองน้ำดำยังอยู่ที่สวนป่าที่กาฬสินธุ์นะครับ พอดีเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับมีพี่คนหนึ่งถามว่า ยางกล่องนะครับ นะที่ได้เมล็ดมาจากภาคใต้นะครับผมเอามาเพาะนะครับปรากฏว่างอกแค่4 ลูกนะครับ นะพอลองผ่าดูปรากฏว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ได้มาในส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีพวกแมลงหรือหนอนเนี่ยเจาะเข้าไปข้างในแล้วนะครับมันจะมีเมล็ดดีอยู่แค่4 ลูกพองอกมาเสร็จนะครับผมก็เอาลงถุงนะเลี้ยงไว้ปรากฏว่าตายไปอีก2 ต้นก็จะเหลือแค่2 ต้นที่ผมมาปลูกที่สวนนะครับ นะตอนนี้ก็ที่สวนมี2 ต้นนะครับนะปลูกไว้ตรงบริเวณริมสระฝั่งโน้นนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะยังอยู่นะครับ จริงผมชอบมันนะฮะ เมล็ดมัน แปลกแล้วก็สวยดี นะครับเมล็ดจะผิวเรียบอันใหญ่นะครับ อันนี้ตัวอย่างเมล็ดนะตัวอย่างเมล็ดเราดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ ครับอันนี้เป็น ต้นยางกล่องนะครับที่ผม เอาลงปลูกเมื่อช่วง หน้าฝนปีนี้นะครับ น่าจะประมาณสักผมจำไม่ได้ว่าเดือน กันยายนตุลานี่แหละฮะ นะครับ อันนี้ต้นที่1นะครับนะก็ ดูแล้วก็น่าจะรอดอยู่นะครับพอดีผมเพิ่งรดน้ำมัน นะครับปลูกอยู่ตรงบริเวณริมบ่อพอดีนะครับมันก็น่าจะชุ่มนะ ครับ ก็ถ้าเกิดมันโตก็คง ได้ไว้ประดับสวนสักต้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นลักษณะใบ ครับ ก็คล้ายๆยางนานะฮะแต่ว่าต้องดูดีๆ จะมีข้อแตกต่างอยู่ลักษณะใบนะครับ นะลักษณะของทรงใบ จะแหงนขึ้นนะครับถ้ายางนาก็จะออกลักษณะแบบนี้ อย่างนี้นะครับ นะแต่นี่คือแหงนขึ้นคล้ายๆกับยางแดงก็เหมือนกันยางแดงลักษณะใบจะแหงนขึ้นแบบนี้นะครับทรงใบ อันนี้ต้นที่1นะครับยางกล่อง พาไปดูต้นที่2 อันนี้อาการน่าจะขาดน้ำครับรดน้ำให้มันไป รดชุ่มเลยนะครับอยู่ริมหนองเหมือนกัน ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ครับ แต่ เดี๋ยวผมมาอีกทีนะครับศึกษาช่วงเดือน ไม่แน่ใจว่าเดือนไหนนะแต่ว่าจะมาอีกทีทำธุระประมาณช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูอีกทีก็จะอาจจะฝากที่ ลูกน้องที่นี่นะครับแกลงรดน้ำให้นะครับ นะสวนผมนี่ปล่อยตามธรรมชาตินะครับไม่ได้มีคนดูแลคอยให้น้ำคอยให้อะไรก็คือใช้เทวดา โอเคครับสำหรับ คลิป ยางกล่องที่ พี่ๆเพื่อนๆถามมานะครับก็อัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองมาดูอีกทีช่วงเดือนกุมภาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับก็หวังว่ามันจะรอดทั้ง2ต้นนะครับมีอยู่2ต้น นะฮะก็ปลูกไว้ริมหนองพอดีนะครับเดี๋ยวก็คอยดูนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ